ทอดมันห่อผัก ทอดมันไส้ผักได้ไอเดียมาจากเมนูสตรีทฟู้ดของประเทศเพื่อนบ้าน การทำน้ำจิ้มอาจาดใช้น้ำตาลทราย เกลือน้ำส้มสายชูตั้งไฟเคี่ยวจนกระทั่งเดือดและข้นเหนียวตามต้องการ พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท เสิร์ฟคู่กับแตงกวาพริกชี้ฟ้าแดง ผักชี ใครมีถั่วลิสงคั่วบดใส่ลงไปด้วยก็ได้ นำทอดมันมาวันนี้ป้าซื้อมาจากตลาดนะ ถุงเนี้ยครึ่งกิโล สามสิบห้า บาททำได้ ยี่สิบสี่ ชิ้น เตรียมผักล้างหั่นให้เรียบร้อย กระเจี๊ยบป้าตัดขั้วเขาทิ้งด้วยนะคะ จากนั้นนำมือไปชุบน้ำให้เปียกพอหมาดๆ หยิบทอดมันขึ้นมาแผ่ออกใส่ผักที่ต้องการลงไปแล้วห่อ ใช้ทอดมันห่อปิดที่ผักด้านล่างด้วยนะคะ ผักจะได้ไม่หลุดตอนทอด นำน้ำมันพืชใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อน นำทอดมันลงไปทอดจนกระทั่งสุก ตอนทอดใช้กระชอนกดทอดมันเบาๆให้จมลงไปในน้ำมันเป็นระยะๆด้วย เพื่อให้ผักด้านในสุก อย่าทอดนานเกินไปนะ เดี๋ยวผักจะสีคล้ำไม่สวยไม่น่ากิน ต้นทุนวัตถุดิบก็ตามนี้เลย